ถ้าไม่มีแคปบอยตัวจิว๋วเฮ้ยฉันน่าจะย่อพวกนินจาลีโน่ด้วยหยุดตรวน,นี้นายไม่รู้ได้สามารถกดปุ่มไหนนายก็ยกสายย่อส่วนไม่ไหวฉันยกไหวไม่ไหวฉันไหวพวกนายหมดเวลาแล้วส่งสายย่อส่วนมาสวายไลาย่ยอยตัวกระพือปีกนั่นเลย จับเจ้าจิงเหล้นด้วยนึงใจเน่ช่วยด้วยเตรียมตัวโดนย่าส่วนได้พี่เจแม็กว้าวออออเอาไวว้าวทำอะไรนะ่ะมีอะไรบ้างอย่างจะกระจี้ฉันอ่ะ เอาเครื่องย e ่าส่วนมะอเล็กพร้อมเครื่องทีพร้อมนะพร้อมแล้วงั้นขอให้คนนี้กิกที่สุดฉันนะพวกนั้นอยู่แค่เป็นผงฉีกสกัดนี่แต่ดูฉันนี่สุ p e รี e s ร์ t g ร i p พวกนั้นเทียบไม่ได้เลยกับสุปอร์แจ้ง S <S <él ere> ได้เวลาปล่อยแม่ออกจากถุงซุปเปอร์แคทสปีดซุปเปอร์เกตโกมาโซาเฮ้แบบนั้นไม่ยุติธรรมนะซุปเปอร์แคทจ้านี่แหละวิธีชนะถ้าซุปเปอร์ฮีโร่ของฉันเจ๋งที่สุดอยู่แล้วไม่มีทางถ้าของฉันเจ๋งกว่าตั้งเยอะฉันชนะแต่ฉันว่าท่าของฉันดีที่สุดนะฉันชน,นะอีกแล้ว ไม่มีใครซื้อฉันได้เลยฉันคือโอเล็กผู้ชนะฮะเกโก้แคทบอยแคทบอยเฮ้ยไ้แล้วห <c oughs> นูน่าเกินจากพวกเขาโอ้ oh. ถ้าฉันไม่พยายามเอาชนะพวกเขาเราก็จะยังอยู่ด้วยกันเฮ้ย <Hey! S 1> ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้ว ็นไหมพี่เจพสว่าชิปกระขาวของฉันเอาของมาส่งเร็วแค่ไหนให้ลูน่าเกลชิปกระขาน่าเก่งแต่พนันได้ว่ามันไม่แข็งแรงพอที่จ้าของลดนที่ใหญ่ที่สุดมายังที่เล็กยักษ์ตัวนั้นได้อะไรง่ายจะตายฉันจะให้ทุกตัวร่วมมือกันและเอามันมาดอกไม้แต่เราไม่มีดอกไม้อลุยเองซุปเปอร์แคสต์สปีดอย่ามาชี้นิ้วใส่ฉันแบบนี้นะพวกแกจะต้องทำตามที่ชิ้นบอกอย่างจำ โอเคพีเจแมสได้เวลาพาพวกผีเสื้อกลับบ้านอย่างนุ่มนวลสวัสดีผีเสื้อถ้าอยากเป็นกับฉันไหมไปทางนี้กันเถอะ <c oughs> ดูสิขูฉชันสี่เจ้าผีเสื้อแล้วเข้าฉันจะทําให้ดูอีก <c oughs> อะไรแกชอบแบบน,นั้นหรอ <c oughs> หนุ่งนิงนุ่งนิง <c oughs> ถูกต้องรู้นะ <c oughs> โกและฉันพยายามอยู่เหมือนกันฉันขอโทษนะเรื่องก่อนหน้านี้ผีเสื้อแต่ฉันเอาเดอกไม้เท่าที่จะหาได้มาให้ นี่ตามฉันมาเถะนะไนั่นแหละดีมากผีเสื้อขอบใจ แค่าค่ขนนกนั่นน้ำแข็งเพ่เพิ่เพน้ำแข็งสองก้อนอยู่บนถนนก้อนน้ำแข็งน้อยนโอ้มาช่วงเย็นเหลือหลายกกกกกอฉันมามมีแผนแล้ว เดี๋ยวก่อนฉันมีพพแผนที่ดีกว่าอสระิดตัวลื่นถ้าฉันใช้แผนของฉันตั้งแต่ทีแรกและใช้พลังพิเศษของฉันแล้วก็ได้เวลาเป็นฮีโร่แล้วทุกไปสัตว์กริปถึงเวลาใช้แผนฉันแล้วพวกนายช่วยได้ด้วยการชนทางน้ําแข็งของโรมิโอให้ได้มากที่สุดพร้อมจะเล่นพินบอลน้ําแข็งหรือยังฮะเฮ้แผนของแกโก้อาจจะได้ผลก็ได้แล้วเข้าไปชนน้ําแข็งกัน ไอหัวน้ำแข็งพวกนั้นกำลังชนทางสวยๆของฉันตอนนี้ฉันเหลือแค่ทางเดียวเองฉันจะให้เรมิโอเห็นว่าเคลื่อนไหวบนน้ำแข็งต้องทำยังไงซูเปอร์ลิสตัคริปสวัสดีลรมิโอด้วยซูเปอร์ลิตัดริปฉันอยู่บนน้ำแข็งได้ดีกว่านะ สงสัยเขาคงตัดใจแล้วแต่ว่าเธอเอาเค้กเก็กโก้ไปเสี่ยงแต่ก็ได้มาแถมมีลูกปอลงอาจ,จารย์แซงด้วยนายไม่ฟังเลยฉันจะจัดปาร์ตี้จิ้งเหลนนายคิดแบบนั้นหรอเกกโก้านายต้องเห็นว่ามันจะเจ๋งแค่ไหนฮะเค้กของอาจ,จารย์แฟงที่น่าทึ่งฉันอยากได้เค้กจิ้งเหลนจริงๆแต่ฉันติดกับเค้กที่ไร้ประโยชน์นี่เว้นแต่แกอยากจะแลกไม่ได้ทั้ง อาจารย์แฟงเหรอใช่เค้กนี้สุดยอดเลยนะนี่มันสุดยอดมากๆโดยเฉพาะถ้ากโกดตรงนี้ฮะกดอะไรขึ้นอะโอ้นี่ไม่ใช่เค้กธรรมดามันเป็นเค้กระเบิดวิปครีมเหนียวหนึบสุดๆเค้กร <C> e <ak> ะเบิดวิปครีม,มเหนียวหนึบเหรอใช่พอไอซิ่งดอกสุดท้ายเปลี่ยนเป็นสีฟ้ามันจะระเบิดวิปครีมเต็มไปหมดแล้วพอทุกคนพยายามเช็ดมันทุกคนจะติดกับความเหนียวของมัน นี่เพื่อสั่งสอนที่แกพยายามทำลายงานฉันถ้าทุกคนติดนึบจะไม่มีใครมางานวันเกิของเกโก้ได้ฉันขอโทษเกโก้ทั้งหมดฉันผิดเองฉันอาจทำผิดพลาดก็จริงแต่ฉันมีไอเดียแล้วได้เวลาเป็นฮีโร่ หมือนจำจริงลเลยนี่นา ไม่เป็นไรนะโอเลตจ้าเยี่ยมทีนี้ใครจะช่วยฉันจับดูน่าเกได้ยินอะไรไหมแคทบอยไม่แน่นอกน้อยตัวนี้อาจบอกเธอได้นะว่าควรให้บัตรที่เหลือกับใครมันเลือกยากมากนะหมายถึงพวกเธอเป็นเพื่อนฉันอะไรเนี่ยแจ๋วนี่มันหุ่นฟรอสซีแฟตของเธอนี่อ๋อฉันหามันอยู่ตั้งนานนี ก็บเมนไว้นานแค่ไหนก็ได้นะขอบใจดีจังเลยไม่นะถ้ามีใครติดอยู่ฉันก็แอบเก็บก้โมบิลไม่ได้สิไม่เชนแล้วต้องรมันไปก่อนแต่พวกนั้นไว้ทำออมเล็ตทำลายสถิติและฉันมาเพื่อเอามันขึ้นแกหมายถึงไข่เน่าพวกนี้เหรอเครื่องทำไข่เน่าของฉันทำมันเน่าหมดแล้วมันจะได้เป็นสุดๆตอนที่ฉันทำมันแตกไงล่ะโอ้แมนชมัดไดไม่ช้าทุกคนจะต้อง i'm men yeah. เกก็มาิวเพื ane, ่อหยุดลามิโอหรอกฮะโอ้กินไข่พ่งน oh, ี้เหม็นกว่าตอนแรกแน่นอนเจ้าหนูแมวเหมียวเครื่องทําไข่เน่าของฉันทําให้มันเน่าขึ้นเน่าขึ้นบางทีเราน่าจะหลบในเกโก้โมบิลนะมันอยู่ไหนเกโก้คือว่ามันมันจำเป็นหรอกแบบดีกว่าแบบเออแบบนี้เอ้าเออฉันไม่ถึงแบบนี้ฉันไม่ถึงแบบนี้เอ้นี่ ยิงเล่นลูกได้ฉันว่าจ้าในฉันเดินดีกว่าเห็นไหมว่าฉันบินเก่งแค่ไหนคอยดูฉันไว้โอเลตไม่แน่เธออาจจะได้ลูกเล่นจากฉันลูกเล่นแต่เธอเกือบตอกใช่ฉันขียไอ้นี่สุดยอดเลยว่าไหมการบินของฉันอาจจะช่วยทีมได้เยอะของเธอลืมไปแล้วหรือไงว่าใครที่บินได้ไม่เอาหนะ้าพวกนาะยช่วยทีมด้วยการบินทั้งคู่ก็ได้ ทาสีได้สวยมากไม่มีการนั่งเล่นบอลลูนสำหรับพวกเด็กตอนจางวันอีกแล้วตอนนี้มูนี่บอลลูนเป็นของฉันฮ่า <c oughs> พวกงนายคอยระวังไว้ฉันจะใช้สกูตเตอร์ย่องไปเอาบอลลูนมามันต้องใช้ฝีมือในการบินนะไม่ต้องห่วงโอเลสเรื่องนั้นไว้ใจฉันได้ด้วยทักษะของฉันมันไม่ยากหรอกจริงหรอพวกนายอย่าเถียงกันเลยฉันจะไปเอาบอลลูนด้วยซูปเปอร์เกโก้ซัมเปอร์ฟลอดการพังตัวก็เจ๋งแต่ไม่เจ๋งเท่าฉันขี่สกูตเตอร์ดูนี่ เฮ้ลูนาเกาเอาบอลลูนนั่นขึ้นมาเอ่อที่แทก้ก็เจ้าแมวเหมียวอยากได้บอลลูนขึ้นเหรอเงิงเนเชิญเชิญน ฉันแค่อยากมาบอกว่าลูน่าเกิลมงหน้าไปที่โรงเรียนทำไมไม่ใช้เครื่องสื่อสารพีเซละ่ะก็ฉันคิดว่าอาจต้องช่วยพวกเธอถ้าไม่อยู่แต่ในบ้านซูปเปอร์จามของนายก็จะไม่หายฉันฮะฮะฉันรู้ฉันจะกลับไปโอเคแล,แล้วพวกเแาจะไปที่โรงเรียนทานายเห็นอะไรเตือนเราด้วยโห แสดงว่ามีลูนะเกลื <c oughs> อ,อมันแค่ข้างนอกฉันควรบอกอีกสองคนแต่ถ้าตามมันไปฉันอาจเห็นว่ามันมีแผนอะไรไอเดียนี้ดีกว่าเยอะเลยเ hey! ฮ <c oughs> ้ฉันตามเจ้านั่นไปดีกว่ามันจะพาไปหาลูนาเกลือเราฉันด้วยมัดบ <c oughs> มันให้กลายเป็นลูน่าแมกเนตยักษ์ประตูปิดแบบแม่เหล็กและไม่ซับเพราะเจ้านกนั่นมันจะดูดทุกสิ่งทุกอย่างในเมืองจนกลายเป็นทองชั้นอะไรนะฝีมือเบอร์ดี้ของฉันเหรอเป็นไปไม่ได้ถูกต้องม่สมองนอกเธอเป็นมือของที่เย่จนนกของเธอเอาลูน่าคริสตัลชั้นเข้ากองชาก,การและตอนนี้ชันยึดมันได้แล้วเธอเอามันขึ้นไปเถอะแกทำไมเบอร์ดี้ถึงทำชั้นผิดหวังล่ะอาจเป็นเพราะว่าเธอไม่ มันเป็นอย่างนี้ละสลีฉันผิดเองฉันฝึกมันให้ห่านมันและสนใจมันเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นบอร์ดีถ้าเธอได้ยินฉันฉันขอโทษสัตว์เลี้ยงไม่ใช่แค่สนุกฉันควรดูแลเธอด้วยฉันจะแก้ไขมันถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเดี๋ยวฉันจะให้ดูนั่นบอร์ดี้วุฮู ฉันสัญญาจะไม่ทำให้เธอผิดหวังอีกฉันจะสร้างรังและให้อาหารและฝึกเธอทุกวันและจะเป็นเพื่อนรักกันเฮ้เสียงอะไรน่ะกดเดินเลยขึ้นลูรูน่าพาวเวอร์ของรูน่าก็เริ่มทำงานแล้วองมันจอมแรงกำลังดูทุกอย่างเข้ามา อย่างไรเข้ากรรมปรชาการพร้อมกันมาัานอาจถล่มลงมาก็ได้ทีเจีแมทคุกเราต้องหยุดเรื่องนี้เป็นไปที่ควอดไทรเบอร์ดี้อยากใช่เหรอโอเคไปเลยเบอ,อร์เกโก้อโอเคโก,ก้เราทำได้ฉันคิดว่าไม่ได้หรอกไม่มีอะไรหยุดกรรมประชาการลูน Power ่าพาวเวอร์ได้เมื่อลูน่าคิสเซนอยู่ข้างในทุกอย่างจะเป็นของฉันเจ้าเกโก้หน้าโง่อนั่งอยู่ไหนนะเนเจอรีโน่ออกจากรถบัสทำไม กลับคนลดบันแล้วอยู่เจ้าเก็กโก้ฮ่าทุกเกลตกใจฉันติดอะอยู่นี่เองนินจาริโน่จัดการมันเลย แคบ,บฟลชไม่มีทั้งมันมีเครื่องยีงแผ่นเหนียวนึบพวกเราก็ต้องมีเหมือนกันไม่จะเป็นโอเลตบ้องของเรามีเครื่องป้องกันอยู่แล้วใช่โอเลตเธอมาช่วยเราที่นี่ได้ไหมคือก็ได้สวัสดีค้างพวกพี่เจหน้างโง้อยอมรับเธอกรมประชาการของฉันดีที่สุดและตอนนี้ฉันจะถล่ลายของพวกแกไม่มีทางในเมื่อเริ่มมีก้อนดีขดของเราเอง ไม่โดนเธอไม่ใช่น,นกอูกเธอมันขั้งขาวตาบอดเลยให้ฉันปรับการลิงให้ดีก่อนเถอะโอเโอลสเราทีมเดียวกันนะ้อ,าาอยู่นี่เองแกกาเดี๋ยวฉันจะพาแกหมุนนิดหน่อยนะ เพื่พรับป้อมของหมอนั่นหมุนได้ได้วยเหรอเนี่ย นะใช่เราต้องให้ลรมีโอออกมานอกพิพิธภัณฑ์เราจะได้เข้าไปและจัดการกล่องนั่นก่อนที่มันจะเสร็จช้าไปหน่อยแล้วพี่เจมเหมนมฉันทำกล่องใหญ่ห่ความชั่วเสร็จแล้ว ทองเล็กๆเ,เหรอฉันว่ามันก็ไม่เลวหรอกนะอ,อมัน ิมซ้มแล้วซ้ำเล่าเพื่อหยุดโรเมโอถ้าฉันไม่คิดแต่จะทำสิ่งต่างๆด้วยวิธีเดียวโรเมโอก็คงทำกองใหญ่ของเขาไม่เสร็จนี่คือกองใหญ่แห่งความชั่วถ้าจะหาฉันแล้วก็ฉันอยู่ที่ไหนนะจะคุยเธอค่ล <c oughs> ้ราค้าไปไม่ได้แน่ฮะย,ยิงด้วยแคทบอยแต่ไม่แน่อาจมีทางให้โรเมโอออกมาได้ เดี๋ยวมันจะโอเคแล้วโอเลตแล้วได้ตัวเธอแล้วบอยเกตเก้าฉันขอโทษนะฉันแค่อยากให้พวกเธอเห็นว่าฉันเล่นบอลเก่งนะแต่เรื่องนั้นนะ่ะพวกเรารู้แล้วโอเลตและเธอจะเก่งกว่าและเธอส่งบอลเธอพูดถูกเกมนี้เล่นเป็นทีมและเราก็เป็นทีมเดียวกันเดวเวลาเป็นฮีโร่แล้วโอ้เราต้องเอาโอเลตออกจากมูลเบานี่เออต้องทําให้มันแตกด้วยอะไรที่แหลมๆแ,แ,แล้วก็ใหญ่ๆด้วย ลองใช้สับทางข้างนอกวิวิธภัณฑ์เป็นไงเกโก้แท็กิ้งลูกลบแทดบอยไปนำทางอยู่ข้างหน้าอโอ,โอพีเจแพทพวกนั้นอยู่ไหน ซูปเปอร์มาร์เซลแคดบอยใช้พลังซูปเปอร์สปีดและฉชนใช้อาวิ่ง 是的？哇！ ฉันถึงเวลาเป็นฮีโร่แล้วเธอจะเอานกสื่อเฟอร์ซี่เฟสไปทำไมเอา้าอายโอเคนกน้อยบอกฉันว่านายอยู่นั่นแช<อ>รคาลบมาสเลยนี่ไปอยู่หลังต้นไม้สั่งต้นลาแล้วดึงมันให้ วางไว้ติดพื้นถ้าเราจะหยุดโลมิโอพวกเราจะต้องหยุดหุ่นยนต์ของเขาซะก่อนยังไงต่อเอล็ททีนี้โอล็ทผู้หน้าทึ่งจะใช้พลังที่หน้าทึ่งของเธอเองอย่างแรกซูปเปอร์แอร์วิงตามด้วยเอาไอยูฮู uh hoo! ดูสิโลมิโอในยังไม่ได้หนังสือเรื่องบดของฉันเลยนะอะไรเอามาโรบบท กลับไปเอาเมฆใส่แทงได้แล้วรู้นะคะว่าสร้งเมฆเพ้่มแล้วก็เอามันใส่แทงแค่ตัวไปแล้วด้วยฉันจะต้องทำได้ฉันเกียดการเปียกแต่ไม่เกียดเท่ากับการทำให้เพื่อนผิดหวังถึงเวลาเป็นฮีโลกแล้วซุปเปอร์แคทสปีดฉันมาแล้ว PJ Max เร็วก็่สายฟ้าว้าวแคดบอยผู้น่าถึงวิ่งตายก้อนเมฆว้าวทำให้ผู้ก้อนเมฆมันตามเขามาอะไรเดี๋ยวนั่นทำอะไรอยู่น่ะถ้าฉันจะต้องเปียกรูน้าเก,าเกลเ,กเธอต้องเปียกด้วย ¿Verdad?